คนเครื่องลงกเมื่อกี้กับผเห็นมันมากจะแส่พัดลมเนี่ยชื่อเขากับบริษัทเนี่ยพัดลมมาได้แส่นี่ยแสงงเลยเลยเนี่ยผู้ใหญ่บางอนเบิ่งก่อนเอนอพัดลมผู้ใดญวะบอกเขาคนเข่าเมื่อกี้กับผมไม่พัดลมนเนาะเห็นต้นสอบเข่าว่างันเนี่ยนี่เอ้งองในนี่พี่น้องมาอยู่ โอ้บ oh, ่าว่าสั่งตัว5เมตรส่งมาเมื ha, oh, calm, ่อกี t. T. Mm ้ก hmm. ําลังลงกับสร้างว่ามีตั4เมตรปานไม่แป้นแป้นนั่นพาเซล่าบ่เพาเป็นปูนะบ่เป็นปูก็5เมตรเพิ่นมีต4เมตรบาดนี้นําเจ้าเก่าน่ะบ่แม่นนี่ๆตจะลงไปถามมึงอยู่นี่อยู่ห้านเวียดน่ะอยู่ทางทางบันดงอือแต่ว่าราคามันสิแพงกว่าหน่อยนึงแต่เขามาส่งดอกนี่โคตัว่อยสั่งไปแป้นี่เจ้าขีขึ้นไปบนตลาดเด้อด้ๆมันสิอยู่ฝากบางนีมันสิเป็น้านขายเครื่องก่อสร้าง ทางในเนี่ยมันจะมีครบหมดเลยมีประตูประตางมีอ่าไม้แป้นมาเยี่ยครบเลยอยู่หันนะไม้เส้นนี่ก็มีแต่ว่าราคามันสิแพงหน่อยนึงแต่ว่าเฉพาะเฮาอยากได้แป้นปูวเอาอยู่นี่ก็ได้คันว่าเฮาสร้างลายเฮาสร้างน้ำมันดูดงหรือว่าบานดงนี่นี่อยุนยุ่นนี่นะตัวนี้นี่ขึ้น,ข,นขึ้นโน่นไปแล้วก็มันสิมีแยกขึ้นทางอันนะไปทา้งมึงน้องแล้วก็แล่นเลยมันนิดนึงมันสิอยู่หันมันอยู่ค่อยๆนะลงค่อยนิดนึงมันอยู่ฟังมึงนี่หันเวียนบ่เออหันเวียนนะเจาะจะแน่มื้อจะเข้าไปจะให็นลวดใหม่มาณ5เมตร มี่มีม่ฮาเมทคอยชื่ออยู่กลาสวัสดีน้บ่าวน้าสาวพ่อลุงแม่ป้าเบริร์ดสุขุทุกคนนน้ำพองเนาะ เมื่อนิสิไปหาทาง่งสาวันดาเพื่อนพี่น้องเสี่ยวเครื่องไปหาสาวันดาพอหันลงไปเือนเสาปา่านะที่นี่คืออันขอยขี่รถมาทีนนาานะ่เฮือนเสาป่าน่ะเมื่อเช้าเนี่ยมันมีคลิปอยู่ขอยเอาเอามื่อกี้ในรถขอยเอาเครื่องไปห้เสาป่าแล้วแล้วก็เอาเข่าเอาอยางลุ่มหายช้างแต่ว่าขอยจื้อว่าบุ้ยพี่ัดลมมาบุ้ยพีพัดลมมาเฮื่อนบุ้ยพี่ัดลมมาแบบในรถทฮาแม่นอ่ปองคนเครื่องลงุ่งเมื่อกี้ก็บ่เห็นมันมาจะใ้ใส่พัดลมเนี่ย ซื้อเขาก็บริสุทธิ์นี่พัดลมมาได้ิสานี่งงเลยเด้เนี่ยผู้ใดบางคนบางคนเออพัดลมผู้ใดวะบอกฮอกกอเข่าบางกี่กับบุ้มีพัดลมเนาะเห็นแต่สอบเข่าว่างั้นเนี่ยนี่เอา้างงในนี่พี่น้องค่อยงง,งแห้งว่าพัดลมผู้ใดมาอยู่ในรถค่อย เออคือว่าวังหันเนี่ยเขาเขาจืดได้คักแน่เลยว่าเขามีแต่เข่ามาก็ยังจืดอยู่ว่ามีแต่เข่ามาบันเทาขี่รถตันีขึ้นมาหนีพันมีพัดลุมมันอยู่ในถ่ายรถท้าแม่บ่เลยว่ะหรือว่าเขาไปจอดหันกอ้างแล้วเขาขึ้นผิดขั้นบ่ปองเออเอาในใดก็ตามเดี๋ยวต้องว่ากันจะคงไผ่และบรจากบุ๊เออสิบป้าวันนี้แหละเนาะเจ้าของเขาสิมานำเอาออหรือว่าเขาเอาใหม่เข้าบ่เอาใหม่เขาเปิดบ่เห็นเขาห่อนบ่ เออมึงเอากล่องอันนี้เข้าไปรถก่อนพี่น้องเอ้เนาะโอ้ยกล่องเครื่องอุป,ปกรณ์อุป,ปกรณ์โอ้ยบุ๋มเมื่อไรป้องไงกองกล่องยาได้นี่เอ้ยเอาเอาไปของไฟก็ตามหักแต่ข่อยอยังงุ่งอยู่ได้นี่นะี่ยพี่น้องข่อยบ่ชื่อขอ่อ,ขอยชื่อข่อยชื่อแต่ว่ามันบุ้งหัวหน่าจะใส่ไปโลมเนี่ยแต่กล่องชื่อวะ พะล้มจะจื้อบอกว่ามาแล้วมันมีแต่เข่าสองสอบกับขนมหน่อยหนึ่งกะเขามีขีปอยู่ด้วเขามีขีปทายขาาึ้นเสาปลาน่ะแล้วคืมนมาเนี่ยมันพะลมมันมาแต่เสอีกอันนี่ยมีปีกบินมาบอกงงแห้งเลยพี่น้องเลยเนะวาะคือว่างากระจอดรถนี่คือสิบ่มีไผมาว่างใส่ดอกอ๋อป,ป่ะป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจว่าก,กันเดี๋ยวจะของเขาชิมานน้ำเอาอบาริษัทอาจจะเป็นมันอากาศฮอนแล้วเขาให้เข้าเปิดเออพี่น้องเลยป่ะเดี๋ยวเอาเครื่องนี้ไปสาวันดาก่อนพี่น้องเ้ย อะไรกันจังว่ากันไหมเกือบบุตรเนาะเกือบบุตรแน่แล้วก็นในพักในหลายที่ในพกในงงักนี่ขนมปลูกกันรดดๆยาวๆเลยเออป่ายรถเล่าลื้อตัวไหนว่าป่ายรถเราน่า,าจะตัวนี้แหละมัดบ่เครื่องเรา มันแล้วเอามาเลยไะเราจะมัดแล้วให้พักกับมัน,นเดี๋ยวมาเบิ้งไหม <c oughs> ของไผ่ปะพัดลมมะ <c oughs> งงแห,งห้งเลยพี่น้องเลย <c oughs> คอยงงอะไรปะข้องไผ่ปะพัดลมนะ <c oughs> งงเลยนี่นะ <c oughs> มาอยู่ในรถอะไรอย่างไรวะ <c oughs> ตายอลไรพี่น้องเลยเนาะอ <c oughs> ือบิ้งเมือ่อยฉันก็เอาพัดลมมาใสาใ่รถกัน <c oughs> ขันสมมติว่าเขาสมมติว่าเขาเอายาเสพติดมาวางใส่รถคนนี้คอยยิบติดคุกกี้อะไรแบบนี้ โวัวได่ปองก็ต้องเบิ่งหลบขอบเลยผู้ใดมาไก่หลดเด้อ<ช>อืมบัวได่นี่ถ้าเป็นชิงพิษคนมานี่ติดคุกเพราะแห้งแน่เลยเลยก็ว <c oughs> ่างจะถ่ายรถยังหูเมืมมเอ่อยเออพี่น้องเอ้ยบไม่มีไฟนะโบได้เห็นไฟถือพัดลมมาแถวนั้นนะนเนาะเอาเข่าลางเมื่อกี้โ <c oughs> บได้มีไฟไปไก่หลดเหรอมันบ้าใจวะเออแปลกแห้งเลยวะอืมเซอรฮอนด้าไปใส่ดิ สาฮอนดา้านี่สาฮอนดา้าเอ้ยสาฮอนดา้าพูดหลุดไอยู่เว้ยสาฮอนดา้าเน่าเอ,อิดดงวงหน่อยฮันดา้าเอาไปใส่เบิดวะเอ้ยอเอ้ยสาฮอนดา้าแล้วคือไขประตูเฮือนไว้อป่ะอืมเกิดเลยกับผมเห็นาสาฮอนด้าผมเห็นสาฮอนด้าไปใส่ดิฮอนดา้านี่ ไปก็ผัวบ่บ่าขายระกูดยูใส่นะ่ะยูเวียด,ยยดตายแล้วฮอนด้าเขาเวียดแล้วพี่น้องเอ้ยเออนายพักมาให้่นเห็นด้ไรนี่พี่นอ้องเอ้ยอ่าเอ้ยมาพี่ก้อน,นอเอา้าเนี่ยไรนายพักเราอ่าอันน่า เอ้ยจะนายจะนายสาวบุญมี่มาพี่เออเห็นยังอีหลาเห็นยังตากมันกระบกเออเราตากมะกระ buck เมื่อแต่ห้ามากระบกบ่เป็นอะไรพอเจ้ายังกินหมาเจ้าอยู่บ่ไทยไทยกูอยู่เวียตว่าพี่ก้อนเจ้ามาหัวลำเจ้าแท่นก็ได้อ่าอันวัวจากป่ายรถจริงีอันสวัสดีเออ อันฝากบอกทั้งเอฮอนดาเฮห้าวในเด้อโดยว่าห้าเอาเครื่องมาปาไปหายเพราะว่าเราเสียส่วนผักส่วนอย่างนั้นนะโดยอืมนี่มีผักได้ผักได้อย่างนี้แล้แต่ว่าขั้นที่เจ้ามีดินก่าเดี๋ยวไม่รินมาักขซื้อหายดอกโดย,ดยนี่ในพผักโอ้ยหลายเด้พี่น้องเลยบนิสหน่อยได้ในผักนี่เลยปลูกกันอ้อยซ้ำสวนเล่านะ่ะปลูกบวบถุงหนึ่งนี่กระนานหนึ่งเพราะแห้งเลยนี่พี่น้องเลยมังแตงนี่ก็ปลูกกันได้หลายเลยผักอันนี้กะปลูก ทงนึงมันไม่แน่นหน่อยได้ผู้พี่น้องเลยมันไม่แน่นหน่อยได้ซ้ำนี่นะนี่ในพักหอมปอหอมปอีอย่างโอ้พี่น้องเลยทำที่ปลูกเข้าขายบ้านเทาทงสิบพันหรือเจ็ดพันใช่ไหมน้องแล้วก็มีเกิอพร้อมพี่น้องเลยเนาะแล้วก็มีบัวโคตรหนามนี่ปลายรถเราปล่อยหลุดสาวันดาโดยอืมมันจะเป็นตัวนี้แล้วเขาเหายตัวนี้เขอาตัวนี้หายเออพี่น้องเลย อโอ้ยหนงังใดกับหัวเห็ดยังเด้เนาะอ,อันนี้ฮะพอดีเมื่อนีก้กะบข่อยมาหาทางเอือยเพื้นย,ยู่ลุมพุน่นเอออร์กับสาป่าไปเบิง่งเฮือนแต่ที่นี่คือว่าเสี่ยวเครื่องไม้ซาวฮอนด้าแหละดเดี๋ยได้บ่พัดลมอยากได้ <laughs> ตอนนี้ข่อยบอกหูว่าพัดลมไม่หลุดนะของไผ่ kh เออคันมุ้งมีคนเอาเลยเชี่ยวห้เจ้าได้ไหมโดี <laughs> ๋ยวพี่น้อง บางคนเอาของกระเจ้าะอยาออเพียงอย่างบุงหูแล้วกระเจ้ามาปลาไปลดกระเจ้าก็คโปงชีหายเขามั้งหยอกเด้อพี่น้องเด้อจะถือซาดได้ก็นายเอฟซีพูดอยากจะบุญเบิ่งโอ้ยบักอันนี้ว่าเอาทศทิศทัศแดนผวาบ่แม่นได้เพี่น้องให้เข้าใจคำว่าหยอกบอกเออพี่น้องเนาะคนเฮามันต้องมีหยอกล้อหัวกันพี่น้องเนาะกันซีเรียสกับชีวิตลายกับพวกใดโอ้เด็กหน่อยเขาพามากระบุกเจ้าตกฟุกมากระบุกไปขายบ่โลรคอะไรฮันโรคชาพัตัวชาพันเหยียดมาสื่อบ่ โอ้ยขอยซื้อโล่สาวพันเบียดกับซื้อโล่สาวพันบันนี้ขอยืิลองเบิ้งขอยืดโล่ทหาเบิ้งพอดีเบียดมาซื้อโล่ทหารนั่นชิจะกับพอดีโอเคเลยเลยบอแข่งกันได้ให้เขาขึ้นราคาให้เจ้าได้เดยขอยอยเฮ็ดไปนี่เฮ็ดเพื่อซื้อเจ้าได้ชิเจ้าชิได้ราคาดีได้คือสมมติว่าเขาหูว่ามีคนมาซื้อแข่งปุ๊บนี่เขาสซื้อแพงอีกเลยนั่นแหละจังว่าโอ้เป็นน้องเงินเนาะ ดูได้พูนอยนี่เป็นยังไงผัว่าจะบดเอามาไปกินตี่บ<อ>่ฮะบ่หน,นั่นมนาะยังอยู่บ่โดยเออเนื้อว่าเขาเอาไปกินแล้วบ<อ>่เมื่อว่ามือว้านมาซื่อน,นี่ฮันโตย่งางไปฮันผู้นี้ไล่จับเอามาอยู่พอดีทาง,งาอันไออันน่ะว่าจับได้ไรกับผู้นีมันแล่นไปพูนั่นว่ามันอยากให้เขากินแล้ว <c oughs> มันอยากให้เขากินแล้วมันยา่างไปแล้วว่าคั่กอะไรเราเอฮเออพูนอ่ะเลยทอดใส่อะไรอนแซ่โอ้กำลังเฮือกนัอนบ่อืมเอ้าใส่เชอรี่มอดผิดเลย สล,ลเเีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิยญางไปหาสลีก่อนตัวหนึงเด้ดดด๋เดี๋ยวเด้อโดยอ่าเดี๋ยวเอ้สบายดีไม่ใช่นะเดี๋ยวใหาสัญญาณกักไไน,น,ดดน,นตัวหนึงเลยโดยมาขอไม้หน่อยได้ถอดได้อ่ามันเขาฝากไว้น้ำเจาะเดี๋ยวบอกเพราะว่าเขาปล่าไป็นเรื่องอะไรเราโบยูย่อะไรเรามากเลย,ยจะจ้างเอาให้เลยเกือบโบกคงของเ่ากับผัวลราเองกับจบกับเสียมเดี๋ยวเขาฝากกันเด้อเด้อฝากแน่ไม่อะไรกันเออโอเค ทำใจเราดีงามพี่น้องป่ะเดี๋ยวย่างไปหาทางบาลซารีก่อนครับทางบาบุลพี่น้องเลยไปเยี่ยมยามมันก่อนเป็นอดไรหอดใช้แล้ว <c oughs> <c oughs> บนบาลซารีมันย,ยืนหรือเปล่าก็ับบาบุลพี่น้องเลย <c oughs> สบายดีบาบุลสบายดีสบายดี อ่าสิแล้วแหละบ่หมู่ยังอยู่เออมีค่าทาไม้แป้นยังบ่มาอยู่โอ้บ่ว่าสั่งตัว5เมตรส่งมาเมื่อกี้กําลังลงกับสร้างว่ามีตัว4เมปาไมแป้นแป้นนั่นาเซลาบ่เพราะเป็นปูนะบ่เป็นปูก็5เมเพิ่นมี4เมบดนี้นําเจ้าเก่านะบ่นี่ๆจะลงไปถามมึงอยู่นี่อยู่ห้านเวียดนะอยู่ทงทงบงอือแต่ว่าราคามันสิแพงกว่าันนึงแต่เขามาส่งดอก นีโคตัวค่อยสร้างไม่เป็นเจ้าขี้ขึ้นไปบ่อนตลาดเด้อเลยอะไร,รมันจะอยู่ฝากบางนี้มันจะเป็นห่านขายเกินกว่าสั่งทั้งในเนี้ยมันจะมีครบหมดเลยมีประตูประตังมีอ่าไม่แป้นมาอย่างครบเลยอยู่หันนะไม่เซนเลยก็มีแต่ว่าราคามันชีแพงนิดนึงแต่ว่าเฉพาะเขาอยากได้แปลนปูนเอาอยู่นี่ก็ได้คันว่าเขาสร้างลายเขาสร้างของเขาดูดงอยู่ว่าบ้านดงอยู่ยุนย่อยู่โน่นนี่นะตัวนี้นี่ขึ้นขึ้นโน่นไปเลยกันมันจะมีแยกขึ้นทั้งอันนะไปทางมึดงน่องแล้วก็แล่นเลยมันนิดนึงมันจะอยู่หันมันอยู่ค่อยๆนนนนะลงงงค่่่ออยยหึมััูี หันเวียนบ่เออหันเวียนไงจะจะเนี้ยมึงจะเข้าไปจะให้รดนไม้มันก่องเต็มอยู่บ้างนี้หลายประมาณหาเมตรมีมีหาเม็ดคอยเสืออยู่แม่แหละไรคอยเสืออยโยคอยเสือมาเห็ดอันนี้ก็มีหาเมตรโดยโดยหาเม็ดจะสร้างแต่ว่าสี่เมตรมันถึงอยู่บ่สี่เมตรถามสร้างเบื้องกระเทิร์นจึงเอาไปบ่เทินแล้วกระเทินแล้วบ่ได้ต้องมวยอ่าไม่เออเฮือนเอาเห็ดหาคุ้หกเนาะมัต้องก็หาคุ้นหกนี่ไม่แป้นหาเมต็ดจะชวนไม่คงลังค่านี่เดี๋ยวตอกมาเมตรหนึ่งเพราะว่าหาคุ้นหกนี่กระเทิรว่าใหญ่เลย ไงหาขุนทุกนี่ยเด็กเกาะเอาไหมบ่บ่บ่เด็กเกาะล้มีแต่สี่เพื่อดคั่วไอ้เกาะหมองกลางกันัวเพื่อนน่องเพื่อเละนี่แหละโอ้ใบเป็นผ้านี่ใส่ใส่ตัวได้เคยเป็นผ้านี่ไมเซล่ากันอ่ะโอ้เออไมเซลาเนี่ยงามเลยเออค่อยกัว่าอยากใส่ไมเซลาเช่กันเพื่อนสาป่ากับมื่ออื่นนี่แหละสิไปสร้างเพื่นน้องไงเนาะเพราะว่าอ่าทังเพื่อนสาป่าเพื่อนกับ ว่าเสียเอาสีท่องๆหน่อยหนึ่งอ่าแบบต่างๆมูเพราะว่าแบบเผาสีแดงนี่มันลายแหละก็เลยว่าสิเปลี่ยนแบบใหม่อีกนะแต่ว่าพอดีทั้งว่างันเนี่ยเออขั้นแม่นว่าพัดลมผู้ใดเสียอะไรมาเอาน้ำข่อยด้อยเฮ้ยงางเขาห่มกอนเลยเออแล้วนี่เสียเอาชุบข้างโมเมนว่าพัดลมผู้ใดเสียแล้วมาเอาน้ำข่อยโมแมนตได้ก็คือความหมายว่าข่อยนะบุหูาว่าพัดลมผู้ใดใช่รพัดลมมาข่อยนะข่อยขี่รถไป หันแล้วก็ค่อยขี่รถเมาข่าลงแล้วค่อยขี่รถขึ้นมานี้แต่พัดลมนะข่อยบริสุทธิ์แต่ว่าพัดลมมันอยู่ในหลังรถข่อยข่อยบ่แน่ใจว่ามันเป็นของไผ่เฮ้ยพัดลมเนี่ยมาได้ใส่บุหูเลยเลยฮะขงเจ้าวะขงเจ้าเอาดีดีชื่อตอนไหนตอนที่พวักกันเลยโอ้ยเกือบเกือบข่อยเอาให้เข่าได้หันจะบอกข่อย อ๋อเอาหายกันเดยได้ชิไลยขึ้นเพราะว่าคอยนะบู้ฮู้เพราะว่าเพื่อนบอลได้บอกได้พอเพื่อนขี่รถแจ็คไปเชิญพอบัต์แม่นบ่าไอ้โกงกบุญว่าเออเ็นมื่อไรสีย่อเฮื่อนจังว่าฟังเบิงคอยคิดว่าขอยสีลกมื่อื่นนะลงเมื่อนะลงเมื่อหาลูกหาเต่ากว่าเนาะกินเราลูกขนมเนื้อหาลูกก็เริงมันเกิดลูกนะวิ่งงานซะลูกอะไรหนึ่งปีเนาครบหนึ่งปีแรกก็เลยอยากเมื่อ โอ้อุอนหน้ำขอบครัวก่อนจะขึ้นมะมัยโดยโดยเนาะก,กะคือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรื่องขอบครัวนี่กะสำคัญสุดต้องเอาขอบครัวก่อนได้พี่น้องเลยเน,น,นานะแมนแมนเห็ดแมนยัวเห็ดบุญเนานะอ่าแต่ว่าทั้งขอบครัวลำบากกับไม่ได้ไม่เข้าเขาขเรียกได้บาปแมนแมน <c oughs> แต่ว่าเอียงกระตามเนาะหนึ่งพอแม่มาก,ก่อนสองมาแล้วขอบครัวเออตัวนี้ขาดบุได้เตัวนี้ ที่ซอทั้งอื่นก็ต้องซอครอบครัเขาก่อนและแมนแมนแมนครอบครัวเราบากคนอื่นสบายครอบครัวเราบากนี่ยโบได้บุญเนาะแต่ว่าก็คือว่าแหละเฮาเต็มใจช่วยแมนคือว่าสีหน่อยหรือลายก็เฮากับเป็นสะพานบุญให้เพื่อนถึงแม้ว่าเฮาโบได้ออกเงินออกคำน้ำเพื่อนจะเก,กี่จักบาทก็ตามแต่ว่าเฮาออกเงินออกแห้งแ,แล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่ว่าได้เสื่อมเพื่อนระวังฝากคุณกับฝากพี่ได้ประสบพบเจอกันเนาะ ขึ้นในร้านเดีเห็นกะเนาะตะกี้เฮือนกระปอกกระแป๊ดเนาะเฮือนชิลล้มเนาะมาเห็นมันเลยกูเนาะยินมพีใจเลยกะแบบเพื่อมใส่น้ำเนาะทางคุณลักคุณใหญ่บนนั่นแหละแมนแมนในบุญในแต่ว่าเรื่องไม่ไม่แป้นนี่มีสองห่านเขาสิแนะนำได้เลด้ลยอ่านี่มีห่านห่านต่เกียมนี่อยู่นี่ใกล้ๆนี่อยู่นี่ฮะอยู่ทัวร์บ้านบ่เออเออแมนแมนแมนอยู่นั่นเลยกะมีอ่า บ่อนนั่นแหละบ่อนสองบ่อนนี่แหละอยู่บันดงนี่<ด>พอบ่อนอื่นกับบ่มี่หรอกเพราะว่าเราไปจ้างพวกเขาปาดโดยตรงอ่ะมันมันดนโพโดแล้วก็ที่นี่ก็ไม่เขาปาดมาไม่ไหวไม่ไหวกัน,น,นมันพุทธิแล้วใน้างไายแต่ว่าสาําคัญสุดนะจะไปเสือเอาอยู่นี่ได้เลย,<ด>ยแต่ว่ามันเลื่อนกันกันกบประมาณแผ่นละสิบพันนี่แหละกึ้เลื่อนกันเด้อ<ด><ด>เขามาส่งให้พร้อมก็ดีได้มันสะดวกสบายต่อเพื่อนชาวแทรก็ต่องานของเราเองกันแล้วในคุทธิลองถามทั้งอ้ายพันกรแต่ว่าพัน บ่มีแล้วให้เฮาะถ่าประมาณ40,000กับ่ริษัทวายแล้วเนาะคั่นเฮาไปสั่งอยู่นี่ได้เลยดิได้มื้อนอี้เลยได้ไม่แพงกเลยราคาที่ใช่มเนาะเพราะว่าโบแพงปายในดอกลื่นกันแพงละ10,000 5,000นี่แหละเท่าไรว่า13,000มบ่ค่อยซื้อนะคือ14,000่นี่ละวมันเนี่ยแส0สานี่แหละแล้วเรานี่แหละเออเพราะว่ามันมันลื่นกันบ่หลายนะเพราะว่าแต่พุ่นก็เฮาเฮาค่ารถอีกเด้อืิค่ารถแก่ขึ้นมาอีกมันก็บ่ได้ลื่นกันดอกไปลื่ลนกนะันบ่หล, 3, ล<ร>ายปายในดอก ลื่นกันสองสามแสนกะเอาเอายูนิตสัเพราะว่าให้มันสะดวกสบายเนาะเพราะว่าท่านกันคือทางไอ้เพื่อนมาทาดนกับบริษัทปันไดน้องมูเนาะเพราะว่าขึ้นนี่และเราจะคือสร้างเนาะเพราะจะเคล็ดชื้นมือเนาะไม่ทาเล้วกับเกรงใจเพื่อนน่นแหล้วเพื่อนต้องเดินเพื่อนเพื่อนกะคือกันกับเจ้าได้หฮนจากลูกจากเมียมาไก่บ้านเดือนไหมมาแต่บานบานเน่าข้าหน่ำแถวโรงงานจีนหรือ่แม่แม่นูมาแต่ทางโรงงานจีน ไก่ได้เรามากกับไก่อยู่ช่างได้แล้วบเมีอยูุบ้านนี้นะฮะได้แล้วบอเออยังยังบ่ได้ยังยังบ่ได้แหละบอจะว่าจะว่ามาเหตุเฮื่อนอยู่นี่แหละกับปะเลยเมียญี่ปุ่นอยู่บ้านนี้เลยเออใชรึฮ้ากระมาฮอดบอแม่นแม่นเพราะว่าลุงไปทั้งเงื่อนซอป่าว่าขนาดพอดีเอาเครื่องไปมอบให้เพราะคนีิยกเงื่อนดิเพราะว่ามีทั้งเจบุญ เพราะเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องซื้อหยังนั่นแหละแต่ว่าผู้ญ่จะบ่นคันเดียวกับเพิ่นนั่นแหละของซาปาก็ือว่าน้องนใดนี่ก็หมดแล้วของอัานี่หมดแล้วของเอก็อ่าหมดแล้วเพราะว่ากันเฮือนให้เพิ่นแล้วแล้วก็จะยังออังซื้อบ่เบิดนอยนึงของน้องใดนี่ก็หมดแล้วน้องใดนี่ขึ้นแล้วบ่เฮือนขึ้นแล้วจังไ้น่าจะขึ้นเลยติอ่าแล้วว่ากินไก่2ตตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นอืม Honda เนาะ นึว่าสำเร็จไปสำเร็จแล้วอันนี้กันแ้วแล้วนี่ของคนนี้ย่งแต่ทางผากคุณนอ่ะของของเบาเงาเอ้ยลุงเทอมเพ็ดน่นเดียัวเอือยตัวพป่ยาบ่ะแต่ว่าต้องนานแหละระวังแต่ว่าเรื่องครอบครัวแหละยังมีปัญหากันที่หลังเพราะว่ายังทางพว่นบอใจนะแต่ว่าเข้ากับค่อยๆเบิ่องซอยยกันว่าหมดแล้วแต่ว่าทั้งได้ดีกัคิดช่วยกันเพราะว่าเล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 ่านกะ อีตนเราได้คอยเห็นเราคอยวงเท้าบุกกล่าวว่ามันเราเสียหายจะคอยตลอดเลยคอยบัดเป็นคนที่ว่าคอยเป็นคนที่ว่าแข็งแต่ว่าใจอ่อนคอยนะแต่คอยเห็นเร่าหายมื้ยนะคอยเราเบาเลยอยากหายจะคอยอยจนปิดกล่องเลยยุดๆคอยว่ายุดๆมอยทายเลยบัดเราเศร้านนั้นแล้วคอยจังอะไรเรานะพอแล้วเราแบบว่าผัวเราอยากไปหาไปส่งอายาพุ่นเมื่อกี้ก็เห็นเราอย่างก็เสียปั๊บนาดินอยู่แต่ว่าคือเราคันเราได้เฮื่ออยู่พุ่นน่ะคอยก็ ยันแบบว่าเราเราแบบเลิกล่ากับผัวไปเลยยันผัวหรือว่าดีสุดอ่ะเขาบเลิกล่ากันดีที่สุดก็คือเขายุติธรมกันนั่นแหละฮักแพ่งกันแต่ว่าให้เขาหูจักทรรมหากินซอยกันแต่ว่าขั้นขั้นขึ้นเจ้าห่แล้ว่าผัวบัหาแหละแจักผู้ใดสีหายมันบอกมียกับมีแต่เอาลูกเอาเต่าเนาะขั้นผัวบัเป็นเสารักอะไรกันแล้วแหละคือเล่านี่็โอ้ก็คือคือคือน้ำเล่าอยู่แต่ว่ายังดีแต่ว่ามีผู้ยังจะบุญช่วยตะกี้อันมีทังไม่ไกลกับพอคำรอด ตะกี้เพิ่นมาเพิ่นยาเฮ็ดเทือน,นให้พันว่าให้ให้ไปจอบบางยันได้อลูกเด้อดแล้วข่อยก็เลยไปจอบๆอบบางโน้ตแต่ว่าเบิ่งเบึ้งนะ,ะงบบเพราะว่าข่อยต้องแบบค่อยๆเขาเพราะว่ายันผัวเราล่ายันมากเลยยังเราคึดนพื้นมากนั่นาหัวเราอันน่ะเจ็บป,ปะอ่าตัวนี้ก็บ,บ่ฮู้คือกันตัวนี้ว่าเป็นอะไรแต่ว่าเบึ้งเบิ่งคนก็บางคนก็เคื่อเฮาหัวแล้วแต่ว่าเรื่องตัวนี้ฮะบ่ฮู้ปานใดแต่ว่าอีต้นเล่าๆๆทุกนะแม่เบึ้งเล่ากต เราเราบนนี้มีความสุขเลยนะคือเจ้าเห็นนั่นแหละเราซึ้งเราไปนั่งเล่นฮ<ร>อนด้ากันกินล้านคะรับิเราขึ้น,ข,นขึ้นจนจ้อยนะแ่ที่นียก็คือเสือผ่าจะใส่กับยังบ่้มีกจะเห็นใจทั้งเราอยู่เลยคุณชาอขอไปท้าเรอตัวหนึ่งแบบ เฮาเนี่ยอยากได้อยากมีแต่ว่าผัวเฮาเนี่ยบ่อยากได้อยากมีเราอะนะแม่แม่นคนเป็นสภาพแต่โดนอะไรต่างๆันด่ายังมีเงินคนเละแหมสบายดีซาแซเออโอ้ยที่กู้บ่าวดอรอแต่น้องย่างกำหลังหยอกเป็นโอ้คนมากได้ซาแซหยอกเราอะไรเราเออเราเที่ยงง่ายๆนะเออนี่เอ็กโพรออกมาหนึ่งเออไม่ได้จังหวายอย่างเฝ้าเร่งเฮ็ดเรื่อนเพป็นอะไรนี่มันเป็น ไปถามเบิ่งบอลเขาบอกว่าเน,นื้อปลบุญเด้อยบอลนั่นยีนนั่นน่ะม่มีมีรอยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าเขาเห็นอยุกไม้แปนเงาหาเมนะ็ดเนาะเพราะว่านหนึ่งมามันจังบอสา,าเจ้าเนี่ยเพราะว่าเอยไปซื้อไม่เนี่ยบริโดนน้ำมือวนมัอซื้อนี่แหละนี่เขา,าเห็นยุกลายไม้แปนนะแปนปูลายอยู่หันหน้าเงาหาเม็ดก็มีคกเม็ดก็อาจจะมีมั้ยแต่ว่าหาเม็ดมันหลายหมดทำใจจะเอาแปนปูซื่อน่ะเดี๋ยวเพื่อโมเขื่อนยังเก่งกับเคื่อนอะ่หาคุณฮกดยหาคุณฮกนี่ เมตดหนึ่งมันก็ถืออยูหาแผ่นหาเมตดก็ถือเสาหาแผ่นเสาหาแผ่นพอแหละบบนเลยเออเส้าหาแผ่นน่าจะประมาณนั่นแหละหรืออาจจะเพื่อไว้นิดนึงพอดีขอบใจไล่เอารีเดี๋ยวเอาเนี่ยไลก้าพักแพงเด้อบุนเดลยเดี๋ยวชิยางไปทั้งขึอนตรงได้ก่อนเด้อขอบใจล้วยืดไม่แห้งไลกะเดินทางปลอดภัยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะก่อนไปถามมึงได้หั่นตัวขาวก่อนเด้องานผู้นี้กับฟอมมากระบอกอีแล้วพี่น้องเลย อเอเฮ้ยผ้าพันมือได้ค่ะอีหยังเอาทั้งคมลงลูกโอ้ยนางน้อย,ยนอยียยย่พี่น้องเอนะ้ยเอาเอออพี่น้องเอ้ยฮะโอเคพี่น้องเนาะไม่แต่ว่าอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะบิลีสิขอาล่าตัวพิทรอพี่น้องเนะาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บิลีดเดชคิปต่อไปนเรื่องพี่น้องคิดพลาดประการใดหรือว่าคำว่าคำจาอันใดที่ว่าบิลี่วอล,วลออกไปเนาะบอสุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำ อ่าผู้ใหญ่จบุญทุกท่านที่ว่าครับส่งคลิปนี่งเด้กพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย